สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมือง เจ็บลึกการเมืองประชาธิปัตย์ ฝังจำต่อประยุทธ์จันทร์โอชา ปฏิกิริยาต่อการแบ่งงานภายในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ จากนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีจากพรรคประชาธิปัตย์ก่อให้เกิดปฏิกิริยาจากพรรคประชาธิปัตย์อย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่จะปรากฏจากนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์โดยตรงหากแต่ยังมาจากหลายคนภายในพรรคประชาธิปัตย์ ไม่ว่าจะเป็นนายอลงกรณ์ พลบุตร รองหัวหน้าพรรค และเป็นคนทำงานใกล้ชิดกับนายเฉลิมชัย เล็กชม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ไม่ว่าจะมาจากนายราเมศ รัตนชเวง โฆษกพรรค ไม่ว่าจะมาจากการแสดงออกของสสและชาวพรรคประชาธิปัตย์ผ่านกระบวนการ ไลน์ของพรรคอย่างดุเดือดและเข้มข้น เพราะบทบาทเช่นนี้ของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเท่ากับไม่ให้เกียรติต่อพรรคประชาธิปัตย์อย่างตรงไปตรงมาและเท่ากับแสดงบารมีพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเด่นชัดว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีความเกรงใจพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณเป็นอย่างสูง คำถามที่เสนอเข้ามาก็คือพรรคประชาธิปัตย์ จะพัฒนาความไม่พอใจต่อการแบ่งงานของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้สูงขึ้นเพียงใด ในทางการเมือง ดำเนินไปเหมือนกับที่เคยมีคำสั่งมอบหมายร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าให้ไปดูงานพัฒนาในพื้นที่สงขลานครศรีธรรมราชหรือไม่ เป็นไปได้หรือไม่ที่พรรคประชาธิปัตย์จะถอนตัวจากรัฐบาล หากประเมินจากความชัดเจน ของ พรรคประชาธิปัตย์อย่างเร็วเกินไป ที่พรรคประชาธิปัตย์จะถอนตัว แม้จะเป็นจังหวะที่ใกล้เข้าสู่การเลือกตั้งเป็นลำดับก็ตามท่าทีของพรรคประชาธิปัตย์ จึงอยู่ในขั้นตอนที่ต้องการการต่อรอง อย่างน้อยก็อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงไปแบบเดิม กระนั้นบทเรียนที่พรรคประชาธิปัตย์ประสบไม่น้อยกว่า2 ครั้ง จึงเป็นเครื่องตอกย้ำให้เห็นกระบวนการบริหารจัดการในแบบของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นอย่างไร เชื่อได้เลยว่าการต่อสู้ระหว่างพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทย ต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในการเลือกตั้งในครั้งหน้าจะเข้มข้น เข้มข้นจนสามารถสร้างรอยแผล ให้บังเกิดตลอด2รายทาง
ความคืบหน้าล่าสุดกกต.ส่งหนังสือแจ้งพรรคเตรียมพร้อมเลือกตั้งกำชับทำตามกฎหมายยันไม่เกี่ยวข่าวลือยุบสภา 2 ตุลาคม พันตำรวจเอกจรุงวิทย์ ภุมมา เลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมือง ลงนามหนังสือ ส่งถึงหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคการเมือง เรื่องการเตรียมความพร้อมในการส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในการเลือกตั้งทั่วไปครั้งต่อไปนั้นมีประเด็นหลัก 4 ข้อประกอบด้วย 1. การดำเนินการให้มีสมาชิกพรรคการเมืองโดยพรรคการเมืองต้องดำเนินการตามมาตรา 24 25 26 27 ตามพรบว่าด้วยพรรคการเมือง 2560 ข้อ 24 25 ตามระเบียบกกต.ว่าด้วยพรรคการเมืองและ ประกาศนายทะเบียนพรรคการเมืองเรื่องสมาชิกพรรคการเมืองโดยเฉพาะการบันทึกข้อมูลสมาชิก พรรคการเมืองในฐานะ ระบบฐานข้อมูลพรรคการเมือง ให้เป็นปัจจุบัน 2. การจัดตั้ง สาขาพรรคการเมือง 3. การแต่งตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดและ 4. การสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งสส.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเอกสารดังกล่าวที่ลงนามโดยเลขาธิการกกต.ในฐานะนายทะเบียนพรรคการเมืองเป็นเอกสารจริงที่นายทะเบียนพรรคการเมืองส่งให้กับ พรรคการเมืองทุกพรรค แต่เป็นเพียงขั้นตอนการประสานงานกับพรรคการเมืองให้ปฏิบัติตามกฎหมายซึ่งโดยปกติแล้วนายทะเบียนพรรคการเมืองจะประสานทั้งทางหนังสือที่เป็นเอกสารและทางโทรศัพท์เพื่อย้ำเตือนพรรคการเมืองโดยเฉพาะข้อ 4 ในเรื่องการสรรหาผู้สมัครเนื่องจากจะต้องแบ่งเขตใหม่ 400 เขตจะทำให้เขตเลือกตั้งเปลี่ยนจากเดิมดังนั้น จังหวัดที่เขตเลือก ตั้งเพิ่ม ควรรอการสรรหาผู้สมัครไว้ ตามความเหมาะสมอย่างไรก็ตามแหล่งข่าวระบุว่าไม่เกี่ยวกับกระแสการเมืองที่จะมีข่าวในเรื่องของการยุบสภาเพื่อเลือกตั้งในเร็วๆนี้ หากรัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้ ความคืบหน้าล่าสุดปปช.คาดไต่สวน1 ปีร้องบิ๊กป๊อกเอื้อกระทิงแดงใช้ที่ป่าชุมชนขยายโรงงาน วันที่ 2 ตุลาคมแหล่งข่าวจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เปิดเผยความคืบหน้ากรณีปปช.แต่งตั้งองค์คณะไต่สวนวงเล็บกรรมการปปช. 9 รายเป็นองค์คณะกรณีกล่าวหา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกับพวกรวม6รายที่ลงนามในคำสั่งอนุมัติให้บริษัท KTD Property Development จำกัดซึ่งเป็นบริษัทลูกในเครือกระทิงแดงใช้ที่ดินสาธารณะจำนวน31ไร่ที่ขึ้นทะเบียนเป็นป่าชุมชนในเขตบ้านหนองแต้หมู่6ตำบลบ้านดง อำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น เพิ่มขยายเขตโรงงานโดยตั้งประเด็นว่า ไม่ทำประชาพิจารณ์กับชุมชนก่อนแต่กลับปรากฏในรายงานของกระทรวงมหาดไทยว่ามีการทำประชาพิจารณ์แล้ว ว่าหลังจากที่ ประชุมคณะกรรมการปปช.มีมติตั้งองค์คณะไต่สวน ชุดใหญ่แล้ว ปัจจุบันยังอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐาน จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาพิจารณาพร้อมกับดูข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อนำมาประกอบในสำนวนให้รัดกุมมากยิ่งขึ้น โดยคาดว่าจะใช้เวลาในการไต่สวนประมาณ1ปีจึงจะแล้วเสร็จ เป็นไปตามกรอบเวลาของกฎหมายปปช.เมื่อถามว่าพลเอกอนุพงศ์ถูกกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือไม่แหล่งข่าวกล่าวว่าเรื่องนี้ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาจึงยังไม่ได้มีการดูข้อกล่าวหาว่าใครทำอะไร ผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 หรือไม่ ต้องรอพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเพื่อนำมาพิจารณาให้ครบถ้วนก่อน ความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์อัดพลังประชารัฐหนุนรวบ4กรมเกษตร ให้กับบิ๊กป้อมเดือดทำแบบนี้ไม่ราบรื่นแน่ โฆษกประชาธิปัตย์เดือดการรวบ4กรมกระทรวงเกษตรเพื่อประชาชนหรือเพื่อใครย้อนพลังประชารัฐหากจุรินทร์ขอดูแลกรมกระทรวงที่พลังประชารัฐคุมบ้างนะจะว่าอย่างไรชี้ หากทำแบบนี้ไม่ราบรื่น 1 ตุลาคมนายราเมศ รัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีที่สสพลังประชารัฐออกมากล่าวถึงกรณีครม.มอบให้พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีคุม4กรมของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า พรรคประชาธิปัตย์ มีหลักการทำงานคือคิดถึงเรื่องประโยชน์ของประชาชนเป็นหลัก การดูแลงาน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ทำหน้าที่รัฐมนตรีว่าการและนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรค ทำหน้าที่ควบคุมดูแล ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นไปตามหลักการบริหารราชการแผ่นดินชัดเจนตามสายงานดังนั้นการที่ครม.มอบให้พลเอกประวิตรเข้ามาดู4กรมคือ พัฒนาที่ดินกรมฝนหลวงและ การบินเกษตร สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม และองค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ที่เดิมร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า อดีตรัฐมนตรีช่วยเกษตร เป็นผู้ดูแลอยู่ ก็มองเป็นอย่างอื่นไม่ได้ คำสั่งรวบงานดังกล่าว สส.พลังประชารัฐ ยังออกมาพูดจาในลักษณะที่บิดเบี้ยว ไปจากข้อเท็จจริง อีกที่บอกว่า ต้องคำนึงถึงสภาพความเป็นจริง และความต้องการของประชาชนร่วมกันด้วย ถือเป็นการพูดที่ไม่สมเหตุสมผล การรวบไป4กรมเพื่อประชาชนหรือเพื่อใคร หลักการบริหารราชการแผ่นดิน ให้กลับไปศึกษาให้ดี ความคิดของคนถ้าคิดดีทำดี ไม่เป็นปัญหาแน่ ถ้านายจุรินทร์จะขอดูกรมในกระทรวงที่พลังประชารัฐ เป็นรัฐมนตรีว่าการบ้าง สส.พลังประชารัฐจะคิดอย่างไร เราทำงานร่วมกันควรให้เกียรติกัน ทุกพรรคมีศักดิ์ศรี ถ้าคิดกันแบบนี้ ทำกันแบบนี้ จะทำงานร่วมกันได้อย่างไร อย่าคิดว่าจะทำอะไรก็ได้ พรรคจะตอบประชาชนอย่างไร เรื่องนี้เชื่อว่าหากยังเป็นอยู่เช่นนี้ ยากที่จะราบรื่น นายราเมศกล่าว